โอเคนะครับผมกราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านะอาทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมเจ้ากูหมูในโรมาโจ๊กเกอร์นะครับผมเนาะในวันนี้นะครับผมมีสองสูตรนะผมสูตรท่านผู้ชมคนดูเนาะขอมาหนึ่งสูตรแล้วก็ขอให้เล่นทุนห้าสิบอีกหนึ่งสูตรนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกานะครับผมก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมสูตรแรกนะท่านผู้ชมขอมานะครับผมก็ทุนหนึ่งร้อยสูตร หนึ่งจุดห้าสิบ รอบนะครับผมเทอร์โบสิบรอบเนาะแล้วก็ สิบจุดห้าสาม รอบ สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนแตกหนักวน bet สามบาทห้าครั้งแล้วก็ไปสิบของทุนต่อยาวๆถ้าสูตรแตกแบ่งกันด้วยนะครับ ห้า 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 นะครับผมเนาะเออจัดไปนะครับผมวันนี้ไม่ได้มาตอนเช้านะแต่มาตอนบ่ายสองโมงกว่าๆแล้วนะครับผมนะผู้ชม ก็ เริ่มกันเลยนะครับผมสูตรนี้นะฮะเออเปิดหัวมา หนึ่งจุดห้า นะครับผม เทอร์โบสิบครั้งนะฮะ โอ้โหผ่านไปห้าครั้งแล้วผมเพิ่งมาครั้งแรก <laughs> ดีแล้วดีแล้วนะครับผมเออ bet หนึ่งจุดห้าอย่าเพิ่งออกให้มันดูด bet หนึ่งจุดห้าไปนะครับผมแต่ bet อื่นขอแล้วกันนะขอให้ออกแล้วกันนะครับผม <coughs> แล้วก็ สิบจุดห้าสาม รอบนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านเออ ใครทักมาวะเนี่ย เอา free spin bet หนึ่งจุดห้าโอ้โห อย่านะเพื่อน เออพอแล้วพอแล้ว free spin แค่ห้าพอ ผม จะถามว่าหวังไหมก็หวังอยู่นิดๆให้มันออกบ้างนะครับผม หนึ่งจุดห้า แต่อย่าให้ออกบ่อยนะครับผมเดี๋ยว bet อื่นมันไม่ออกนะครับผม ไอ bet ต่ำๆอ่ะอย่าออก ไปออกเป็นหนักๆนู่น โอเครอบนี้ก็ได้ free spin ไป หนึ่งจุดห้า <coughs> เหลืออีกรอบนึง โอเค ปึ๊บลงไม่ลงครับผม แล้วก็ไป สิบจุดห้าสาม ครั้งแล้วก็ไปหนึ่งอ่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนนะครับผมที่เหลือนะเออ เข้าใจง่ายๆเลย แล้วพอแตกหนัก แล้วพอแตกหนักก็อาจจะไป <coughs> bet สามใช่ไหมที่บอกแล้วผมถ้าแตกหนักวนไป bet สามบาทนะครับผม กี่รอบแล้ววะไปรอบสองใช่ไหมเออลืมนะครับผม <coughs> เกือบได้ฟรีปิน โอ้โห ไปอีกรอบนึงนะครับผม สวย เออ ได้มาห้าตัวเลยว่ะ โอ้โห วิน่าจะไป bet สิบห้านะครับผม ได้ไป bet สิบห้านะฮะ สวย ไป ขอลุ้น bet สิบห้ายาวๆแล้วกันนะครับผมเนาะ สิบจุดห้า แตกหนัก ก็ปรับ bet นะครับผม เออ ไม่งงกันเนาะท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวคนเล่นจะงงเองนะผม เดี๋ยวแอดงงเองนะเฮ้ย ใจเย็น ไป <coughs> แตกหนักแตกไวนะฮะ แตกเกินห้าร้อยขึ้นไปแจกแน่นอนนะครับผม ใครที่อยากให้แอดเล่นแบบไหนนะครับผมก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับผม โอ้โห ดูครับผม โอ้โห ใจร้ายใจดำเกิน โรม่า มึงออกแบบนี้ โอ้โห เกิน โบนัส มีลุ้นได้โบนัสอีกหรือเปล่านะครับผม วันสองวันก่อนเล่นเวลาประมาณนี้ได้โบนัสนะ เออ แต่ทุกเช้าเล่นนะครับผม ทุกเช้าเล่นก็ได้โบนัสทุกเช้าเลย เกือบจะทุกเช้าทุกวันนะครับผม เออ ไป โอ้เหลือสามเก้า โอ้ย ตาย bet สิบห้าหรือเปล่าท่านผู้ชม น่าจะจบที่ bet สิบห้าหรือเปล่า โอ้ย เกือบ เกือบได้ห้าตัว ไป เอ้ย สวย ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะ ใครที่อยากจะเล่นตามก็ระมัดระวังด้วยนะครับผม <coughs> ใครที่อยากจะเล่นก็ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเนาะ ไป โอ้โห โอ้ อุ้ย ทำไมมันมายากจริงๆวะเฮ้ย มากลับมาทุนนะครับผม ยังไม่มีไอตัวหนักๆนะครับผมเนาะ ใจเย็นๆ ยังไม่มีตัวหนักๆเลย ถ้าคลิปนี้ยาวไปนะครับผม อีกสูตรหนึ่งผมน่าจะไว้วันพรุ่งนี้นะครับผม อ่า ที่ขอมาว่าลองเล่นทุน ห้าสิบ แบบ basic basic ให้ดูหน่อยเนาะ เออ ทุน ห้าสิบ แต่ bet bet ผมคิดไว้แล้วแหละ เออ ห้าสิบ ของผมเนาะ ผม bet ผมคิดไว้แล้ว ไว้ค่อยดู เดี๋ยวค่อยจัดนะครับผม น่าจะพรุ่งนี้มั้ง เพราะสูตรนี้นี่ โอ้โห น่าจะยาวว่ะ น่าจะยาวได้อยู่ มีลุ้นได้อยู่เนาะ ไป <coughs> ไปต่อเรื่อยๆ มาเรียงๆนะครับผม ลองไปแบบเทอร์โบดีไหม โอเค เดี๋ยวลองไปแบบเทอร์โบนะครับผม เข้าเทอร์โบแป๊บหนึ่งไป สองครั้งไม่มา สามครั้งไม่มา สี่ครั้งไม่มา ห้าครั้งไม่มา โอ้โห สวยเลย โอ้โห ผมตัดสินใจพลาดหรือเปล่า เออ ห้าครั้งไม่มาเฉย โอ้โห เกิน เรียบร้อยนะครับผม หมดจ้อยเลยนะฮะท่านผู้ชม สูตรท่านผู้ชมคนนี้ เออ ก็ถือว่าไม่นานนะครับผม ไม่นานนะท่านผู้ชมนะ ก็ ป่ะ อีกสูตรหนึ่งนะครับผมที่ขอเข้ามานะครับผม สูตรนี้ไม่ผ่านว่ะ โอ้โห เสียดายจัด โอเค ป่ะ อีกสูตรหนึ่ง เฮ้ย เพลายสวยว่ะ โอเคนะผมกลับมานะ อีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับผม คอมเมนต์เข้ามาว่าพี่ ห้าสิบ บาท basic หน่อยนะครับผม ก็สำหรับผมนะครับผม basic ของผมเลยนะครับผมก็เป็น เทอร์โบ auto สิบ ครั้งนะครับผม เริ่มต้นจาก หนึ่งจุดห้า ไปไล่ไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะ อย่างที่บอกนะว่า เออ ผมมี bet ในใจ มี bet ในหัวแล้วเนาะ เออ ก็กดไปก่อนเลยนะครับผม เออ หนึ่งจุดห้า auto สิบ นะครับผม จัดไปนิดนึงนิดนึงนะครับผม เล่นได้หรือเปล่า แค่นั้นแหละ ไป สวยครับ ไปอีก เดี๋ยวก็จะเพิ่ม bet ไปทีละ bet ละ bet เนาะ ก็ auto สิบ เทอร์โบสิบ เนาะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้แอดโจ๊กหมูสู้โรม่าด้วยนะฮะ สู้จนเหนื่อยแล้วนะ ไป สูตรเมื่อกี้ก็ไม่ออกนะครับผม <laughs> แพ้มันไป ไอโรม่าฝากไว้ก่อน <laughs> อย่าให้บวกนะ จะบวกให้ยับ โอเค ใครที่ดูอยู่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับผม อุ้ย โบนัสเกือบลง เห็นป่ะเมื่อกี้ โอ้โห นิดหนึ่งนะครับผม นิดเดียว ไม่ออกเลยว่ะ เกือบแล้ว เกือบแล้ว โอ้โห เกือบอีก เกือบแล้ว เกือบอีกนะครับผม อันนี้คือเบสิกแบบง่ายๆเลยนะครับผม ไป เฮ้ย เทอร์โบอีกดิ เออ เทอร์โบอีกสิบ ไปเลยนะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ โห ไม่ลง อืม เกือบ ไอตัวหนักๆไม่ออกเลยเว้ย <laughs> สี่จุดห้า เหรอ เดี๋ยวขึ้นไปอีกนะ เออ เดี๋ยวขึ้นไปเบ็ดหกนะครับผม เหลืออีกสี่รอบ ไม่รู้จะไหวไหม มีเบ็ดในหัวแล้วแหละ ห้าตัวสวยครับผม โอ้โห เสียดายโล่ โอ้โห เสียดายโล่จริง โมเป็นอย่างดอก ไปต่อ สิงโตครับผม โล่อีกสี่ตัวครับผม แจกันไม่มา อีกครั้งหนึ่ง เพิ่มเบ็ด โอเคสวย เนี่ย มันชอบมาแบบนี้แหละ โรม่าเอ้ย ฟรีไหมเพื่อน ไม่ฟรีว่ะ มันชอบมาแบบนี้โรม่านะ โอเค รอบนี้หก โอ้โห เบ็ดหกมาสวยอีกแล้ว อุ้ย มา เอาว่ะ อุ้ย บ่ายสามโมงมาครับผม บ่ายสามโมงเข้าเลย โอเค สองดาบจัดไปฟัน โอ้โห หลังหัก ไม่พลาดว่ะ เฮ้ย วันนี้ไม่โยกว่ะ เอาจริง อุ้ย วันนี้มันไม่โยกเลยว่ะ เฮ้ย มันไม่โยกหลบผม ใส่ไปที่เดิม เต็มแม็กฟัน โอ้โห มันไม่โยกเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย มาครับผม เอ้า เอาไม่เข็ด ไม่เข็ด ขออีกดาบหนึ่งแล้วกัน โอ้โห ฟัน อุ้ย เบสิกวันนี้ฟุกจัด อื้อหือ กดตรงเดิมนะครับผมได้โล่ เอาว่า เอ้ย ตรงเดิมอีกอะ กดย้ำๆ เอาหลบแล้วนะครับผม อุ้ย วันนี้มันเชื่องเว้ย เฮ้ย วันนี้เปิดหัวมาดีเว้ย มันเชื่อง เออ เอาเรื่องว่ะ ก็ตรงเดิมอีกอะ เออ สองดาบจัดไปอีกทีหนึ่งไหม อื้อหือ ก็ตรงเดิมอีกอะ สองดาบครับผม จัดไปอีกไหม โอ้โห หลบ อุ้ย มันรู้ มันรู้สภาพผมแล้วว่ะ ไป โอ้โห โล่ทั้งสาม โอเค ได้สามดาบนะครับผม สวยเบ็ดหก เออ แค่นี้ก็คุ้มแล้วอะ อุ้ย อันนี้คือฟุกเข้านะครับผม เออ หาฟุก หาทำเลย อื้อหือ เบ็ดหกเข้าเลย เบ็ดแรก เอาว่ะ เบ็ดที่ผมคาดไม่ถึงจริงๆ เออ เบ็ดที่คาดไม่ถึงจริงๆ เออ ก็เข้าก็โอเคนะผม เข้าก็ เข้าก็โอเค อุ้ย เบ็ดนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับผม เอาจริงๆเลย พูดตรงๆเลย เบ็ดหกเนี่ย เบ็ดที่ถูกลืมนะครับผม <laughs> แต่ดันเข้าโบนัส แน่ ต้องได้ใช้งานมันบ่อยๆแล้วนะครับผม ก็ทำให้ดูแล้วนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย คือถ้าไม่ฟุกนะ ผมอาจจะไปต่อนะครับผม เมื่อกี้นะ ถ้าไม่ฟุกผมอาจจะไปต่อนะผม แต่นี่มันฟุกเข้าผมก็รักษาไว้เนาะ เออ จากที่เมื่อกี้ โอ้โห จากสี่ร้อย โอ้ ขอเป็น ขอเป็น ขอเป็นสี่ร้อยดีกว่า เมื่อกี้เราเสียกับสูตรคนดูไปเท่าไหร่วะ เอาสี่ร้อยเป๊ะ เสียกับคนดูไป อ่า หนึ่งร้อยใช่ไหม เออ ทุนหนึ่งร้อยเมื่อกี้นะครับผม เอาโดนดูด ในรอบนี้ก็ได้ไปนะครับผมทุนแค่ห้าสิบนะได้มาสามร้อยเลยตรงตามเป้านะครับผม สามร้อยเกือบสี่ร้อยเมื่อกี้สี่ร้อยแล้วอะผมไม่น่าไปต่อเลยว่ะ น่าจะพอเนาะอุ้ยได้ไหม ได้ไหมโอ้โหไม่ลงอีก โอเคก็ลองปรับเปลี่ยนเบ็ดเล่นดูนะครับผมใครที่จะเล่นตามเนาะก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับผมดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะโอเคก็พอแล้วดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเล่นไปเล่นไปมันเสียเอานะครับผมคือคุ้มแล้วอะ ห้าสิบเมื่อกี้นะผมเกมแรกก็หนึ่งร้อยเท่ากับคลิปนี้นะผมหนึ่งร้อยห้าสิบนะได้มาสามร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับผมก็ได้ประมาณเกือบสองร้อยเลยนะครับผมเออเจอกันในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้นะครับผมแอดโจ๊กหมูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเพราะว่าต้องมีภารกิจที่จะทำนะครับผมต่อไปเจอกันพรุ่งนี้นะครับผมใครที่อยากให้เล่นนะคอมเมนต์บอกด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมจัดไปนะฮะบ๊ายบายนะครับผมจุ๊บจุ๊บ